สวัสดีครับ มาพบมาปะกับช่องหนุ่มลุ่มน้ำทาแห่งแล้วนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตเปิดคลิปในรถนะครับ วันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องไปดู งานของดีของอำเภอแม่ทานะครับ1 ปีเพื่อนจะมีจัดครั้งหนึ่งนะครับ คืองานไม้แกะสลักนะครับ ครับก่อนจะไปดูก็จะไปลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มลุ่มน้ำทาตัวนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปนะครับ ครับเราไปดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะสวยงามหรือว่าเป็นอย่างจะใดนะครับ ครับไปดูกันเลย
แม้จะเป็นขบวนของเทศบาลตำบล
ครับ อันนี้ก็คือขบวนแห่ ของดีแม่ทา งานไม้แกะสลักนะครับ ของอำเภอแม่ทานะครับ ต้องขอสุมาอภัยตัวนะครับ ที่ว่าเสียงมันดังนะครับ ครับอำเภอแม่ทาก็แบ่งการปกครองเป็น6 ตำบลนะครับ ก็มีตำบล ทาปาดุก ตำบลทาศพเส้า ตำบลทาทุ่งหลวง ตำบลทาขุมเงิน ตำบลทาการและตำบลทาไม่รอบนะครับ แต่แบ่งการปกครองเป็น8เทศบาลนะครับ เป็นจะได้ถึงว่า8เทศบาลนะครับ เพราะว่า ตำบลทาศพเส้าจะมี2เทศบาลนะครับ จะมีเทศบาลตำบลทาศพเส้าและตำบลทาศพชัยนะครับ แล้วก็ตำบลทากาดก็จะมี2เทศบาลนะครับ แบ่งเป็นทาตำบลเทศบาลตำบลทากาดและตำบลทากาดเหนือนะครับ
พนักงานเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลทาปลาดุกและพี่น้องประชาชนตำบลทาปลาดุกเข้าร่วมขบวนแห่ในครั้งนี้ ภายใต้การบริหารงานของท่านนายกสวาน
อันนี้คืองานของดีอำเภอแม่ทานะครับ งานไม้แกะสลักนะครับ
ประธานสภาเทศบาลตำบลทาปลาดุกเจ้า ขบวนที่กำลังผ่านทางอากาศของเทศบาลตำบลทาปลาดุกได้แก่นางสาวสาวลักษณ์รักษัตริย์ ติดตามมาด้วยขบวนเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ครับ แต่ละ
ต่อด้วยขบวนจิตอาสาพระราชทานของตำบลทาปลาดุก
เทศบาลก็จะมีขบวนแฟนซี หรือว่าขบวน
ขบวนถัดไปเป็นการรณรงค์เรื่องของไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่
ต่างๆนะครับแล้วแต่จะ คิดสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับ
ขบวนรณรงค์จังหวัดสะอาด การงดใช้ถุงพลาสติกและการบริหารจัดการขยะอย่างถูกวิธี ถัดไปเป็นขบวนของดีตำบลได้ร่วมกันผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ ปัจจุบันมีชื่อเสียงโด่งดัง
อันนี้ก็เป็นขบวน
มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาแอ่วเป็นจำนวนนัก
ของ เทศบาลตำบลทาป่าดุกนะครับ
และนอกจากสะพานขาวทาชมพูแล้ว ก็ยังมีน้ำนมคุณภาพดี ที่มาจากการประกอบอาชีพเลี้ยงโคนมของคนตำบลทาปลาดุกเป็น ของดีตำบลทาปลาดุก สาวงามที่นั่งมากับขบวนรถในครั้งนี้
อันนี้ก็เป็นของเทศบาลตำบลทาศพชัยนะครับ
ได้แก่นางสาวจิรสุดาวงศ์ใจรัก หรือน้องเชียร์เจ้า ได้รับตำแหน่งธิดาสะพานขาว ประจำปีพุทธศักราช 2566 เทศบาลตำบลทาปลาดุกทรงเป็นผู้เข้าประกวดธิดาไม้แกะสลักเป็นปีที่7เจ้า ส่วนสาวงามแหลมวันเล่นชื่อนางสาวอรยาโทพระศักดิ์ชื่อเล่นน้องตาล เป็นผู้เข้าประกวดธิดาไม้แกะสลักคนที่สองที่เทศบาลตำบลทาปลาดุกส่งเข้าประกวด โดยสาวงามทั้งสองคนนี้ก็เป็นลูกหลานคนทาปลาดุกที่เอาลงประกวดธิดาไม้แกะสลักประจำปีพุทธศักราช 2567 และได้
อันนี้ก็เป็น รถ ขบวนของเทศบาล ตำบลทาศพชัยนะครับซึ่งประดับด้วย พระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวง รัชกาลที่10นะครับ
เจ้าและขบวนถัดไปนะเจ้าจะเป็นขบวน
ใช่ เดี๋ยวเป็นอันนี้มันเป็นชาวประมงกันละ แม่นแม่นแม่น
เจ๊มอยงามสุด
สวยก็เจ้าเลิศกัน
ไปหน้ากรรมการต้องซ่อนดีเลยเนอะ
โอเค
กรรมการซ่อนเลยเนอะ
เดี๋ยวไปซ่อนป่าตั้งหน้าปะค่ะ
เลิศหน้ากรรม
นี่ก็คือ อ่างเก็บน้ำมูลปลา ได้สนองเจ้าของโครงการ
ขบวนเราสวยกัน
ช่วยสร้างการ
สวยอยู่เนาะได้อยู่เนาะ
สินค้าเกษตรชื่องานฝีมือหัตถกรรมเชิดชูงานทาสบชัยนะเจ้า
ได้ปลิเจ้า
โดยงานเทศบาลทาสบชัยนั้นมีขบวนสู่สองคติเป็นนายกเทศมนตรีนะเจ้า
ด้านนั้นมันมีบนมันไทยดีเอา
มีนายภัทรวุฒาบรรจงนายกเทศมนตรีพร้อมกับนางจารุวรรณ
อยากเข้ากันแล้วกันเนาะ
บุตรนะเจ้า มีนาย
อยากเข้านะ
รอง
แล้ว
สุขาและนายธนแก้วตาเป็นประธานเทศบาลเจ้า
โอ้ชาวนาสวยเวอร์
ในส่วนของ การตกแต่งรถแห่นะเจ้าซึ่งกำลังจะเคลื่อนเข้าสู่สถานของทุกท่านในขณะนี้นะเจ้าก็จะประกอบไปด้วยไม้แกะสลักชนิดต่างๆ ซึ่งแสดงถึงเอกลักษณ์ฝีมือการแกะสลัก
เจียวกะ
จากการโบราณที่ได้สลักโดดเด่นแล้วนะก็จะมีการตกแต่งนะเจ้าด้วยพืชผักผลไม้นะเจ้าซึ่งเป็น ผลผลิตของชุมชนในพื้นที่ของเจ้าจะเป็น ส่วน การจะ เทศมนตรีเวียงจีนะเจ้า ท่านนายอำเภอเวียงจี
มีไหน มีไหน
เทศบาลตำบลสบเจ้านำโดยนายสุรศักดิ์ พุทธนายกเทศมนตรีนครเวียงจีผู้บริหารนะเจ้าของทีม สมาชิกสภาเทศบาลเจ้าก็นำหน้า พิธีนะเจ้าของเวทีนะเจ้า โดยสีหน้าที่ทุกคนนะเจ้าได้เห็น การมีส่วนร่วมของเทศบาล
นี่ก็ถั่วฝักยาวนะครับ ยาวยาวดู
มีความคิด
อันนี้ก็เป็นขบวนแฟนซีของละอ่อนนะครับ
เทศบาลตำบลสบชัย นะเจ้าก็ เขาก็ ชุมชน
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยกขบวนกัน
โอเค
ขบวนที่ขบวนวิถีชุมชน คน ขบวนตีโตแห่งแผ่นดินของ
อันนี้ซบชัยอยู่อะ
ของ
อันตั้งหลังนี่ก็ซบชัยอะ พวกเขาจะเอาอีกหนึ่งแม่บอรอบเนี้ย
ในค่ำคืนสุดท้ายของการจัดงานวิถีลูกทุ่งสาในอำเภอเจ้าก็มี ชมเชียร์เจ้าสำหรับผู้เข้าประกวด
แล้วบอกเดี๋ยวนี้ เอิ้นแหละเอิ้นแหละโอ้ยพี่โอ้ย แต่นี่ เออไงมันแถวง่ายอ่ะ ฮะ93ถอย2นะ นี่ไง นี่นี่
อันนี้ก็คือรถ ขบวนของเทศบาลตำบลทาศพชัยนะครับ ประดับประดาด้วยไม้แกะสลัก และสาวงามนะครับ
เจ้าอันนี้เป็นขบวนของทาง
อันนี้ก็เป็นขบวนของทาขุมเงินนะครับตำบลทาขุมเงินนะครับ
คือวิถีชุมชนคน
อันนี้ก็คือ ขบวนของสะบัดชัยนะครับของเทศบาลตำบลทาขุมเงินนะครับ อันนี้ก็เป็นขบวนของ ชนเผ่านะครับ
เช่น สร้างตุงถวาย
ของเทศบาลตำบลทาขุมเงินนะครับ
ถวายตุงเพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว อุทิศบุญกุศลเพื่อกับตัวเก่าในภพนี้หรือภพล้านนา เพื่อจำหน่ายให้กับหน่วยงานในจังหวัดละปูน ช่วงก่อนเทศกาลยี่เป็ง ซึ่งเป็นการอนุรักษ์ สืบสานภูมิปัญญา และสามารถสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน
อันนี้ก็เป็น
ตามด้วยขบวนผลิตภัณฑ์ชุมชน
ขบวนของเทศบาลตำบลทาขุมเงินนะครับ
ที่สร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ได้แก่ ผ้าพิมพ์ลายธรรมชาติจากกลุ่มผ้าพิมพ์ลายธรรมชาติ บ้านสัน
อันนี้ก็เป็นรถขบวนของ ตำบลทาไม่รอดนะครับ ซึ่งประดับประดาด้วย ไม้แกะสลักด้วยนะครับ ก็ต้องสุมาภัยตัวนะครับที่เสียงมันดังไปหน่อยนะครับ ก็ ผมจะให้ พ่อแม่พี่น้องดู ไปเรื่อยๆนะครับแต่ จะไม่ได้ พากนะครับ ก็จะตัดเป็นช่วงๆไว้นะครับ
ขบวนรถของทางเทศบาลตำบลทากาศเจ้านำมาโดย
อันนี้ก็คือรถขบวนของ ตำบลทากาศนะครับ
เจ้าขบวนที่ท่านได้รับชมตอนนี้นะเจ้าเป็นขบวนรถไม้แกะสลักของเทศบาลตำบลทากาศของเรานะเจ้ามาในรูปแบบของขบวนทา
อันนี้ก็เป็นขบวนสล้อซอซึงนะครับ
ซึ่งในส่วนของทางขบวนแห่ของโบราณนะเจ้าก็จะมีการ ทากาศ
มันเสียงบดังเนาะเนี่ย
ต้องต่อลำโพงหน่อยนะ
เอ้า
มันใส่ลำโพงอ่ะ
ครับ เป็นได้พ่องครับ ได้ชมงาน ของดีของอำเภอแม่ทานะครับ ผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ที่ ไม่สามารถถ่ายให้จบ ขบวนได้นะครับ เพราะขบวนมันยาวเหลือเกินนะครับ ต้องขอสุมาอภัยด้วยนะครับ จะได้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มลุ่มน้ำทาตัวนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม